สวัสดีครับพบกับช่อง Newyear_kitcat ครับวันนี้เราจะมาเล่นแบบ KFC พาวเวอร์ นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนักเสื้อนักมวยค่ายมังเสนนะครับ นี่เราจะกระโดดด้วยดูเลยนะครับ หัวล่องหนเลยนะครับ แล้วก็กระโดดตรงนี้นะครับ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยมี บัตรด้วย น่าจะเป็นคนไทยแน่ๆเลย แล้วก็กระโดดตรงนี้ครับ เรากลัวตกมากเลย ตรงนี้เราต้องไปให้ได้นะครับ ปุ๊บ ชึบ ปุ๊บ อุ้ยมี KFC ด้วย เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ถึงกันแล้วนะครับ
Quack, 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 quack.
ทุกคนเราตกเราไม่เล่นแล้วนะครับทุกคน จบคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย